คือลืม Edge ตัวเก่าใครใช้ Edge ตัวเก่าแล้วลืมไปเลย มันไม่เหมือนเลย
รู้สึกว่าเด้งเลยครับ รู้สึกมันกลิ้งมาด้านหน้าครับ นี่คือ feel แรกที่ว่ายังไม่ขยับไปไหนนะครับ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ กับน็อตคุณจาก Run Way รันไหวถ้าใจถึงนะครับ แล้วก็ Run to Pride ภูเก็ตนะครับผม วันนี้นะครับ ผมมีรองเท้าในกระแสตัวหนึ่งนะครับมา unbox เปิดกล่องนะครับ แล้วก็ใส่ทดลองวันนี้เลยสดๆร้อนๆนะครับ เราก็จะให้พี่ๆที่สนามเนี่ยนะครับทีมงานช่วยกันลองแล้วก็ขอความคิดเห็นนะครับ เพื่อมาแชร์ให้เพื่อนๆฟัง รองเท้าคู่นั้นจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนะครับ นอกจาก ทะดะ ASICS Metaspeed Sky เอ้ยไม่ใช่ Metaspeed Edge Plus นะครับ คือในซีรีส์ Metaspeed Plus เนี่ยครับก็จะมี 2 ตัวคือ Sky แล้วก็ Edge นะครับ แต่ว่าวันนี้ที่เราจะมาลองจะเป็นรุ่น Edge นะครับ เพราะว่าอะไร Sky เนี่ยมันอยู่แบบ ติดกระแสลมบนอยู่แล้ว รุ่นก่อนหน้า Edge จะไม่ดังเท่า แต่ในครั้งนี้นะครับ ที่ร้าน Run to Paradise นะครับ มีคนติดต่อมาหลังไมค์ inbox โทรมาจอง Edge เยอะมาก แล้ว Edge มันดียังไง เดี๋ยวนี้เราจะมาลองกันนะครับ วันนี้เรามา unbox ให้ดูก่อนนะครับ เปิดกล่องนะครับพอได้ พอได้ โอ้โห เขียวกว่านี้มีอีกไหม เราเรียกเขาว่าน้องงูเขียวแล้วกันนะครับ นี่ครับ รุ่น2นี่นะครับ รุ่น plus นะครับ จะมีข้อแตกต่างคือเขาจะเขียนข้างๆชัดเจนเลยว่าเป็น Edge หรือ Sky นะครับ ตัวนี้เป็น Edge นะครับ ถ้าเป็นรุ่นก่อนหน้านี้อาจจะแบบงงๆนิดนึงนะครับ เพราะมันส้มส้มไปหมดนะครับผม เดี๋ยวหยิบมาให้ดูนะครับ นี่เรามาดูกันชัดๆนะครับผม ปั๊บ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 นี่ครับ เชือกนะครับ เชือกนี้แตกต่างนะครับ จากรุ่นแรก ให้ดูพื้นนะครับ ดูพื้น นี่ตัวนี้นะครับ ยางเอาโซเนี่ยทนมากนะครับ นี่จะเป็นไงเดี๋ยวเราไปใส่ทดลองวิ่งกันนะครับ แล้วก็จะมา review ให้ฟังนะครับผมโอเคไปกันเลย ตอนนี้นะครับเราจะให้พี่หนึ่งจาก Run to Pride ภูเก็ตนะครับ ใส่ลอง test ดูบ้างนะครับผม Feeling ตอนใส่ครั้งแรกไหมครับเหยียบแล้ว
คือ ตอนใส่คือเหยียบแล้วรู้สึกว่าเด้งเลยครับ รู้สึกมันกลิ้งมาด้านหน้าครับ นี่คือ feel แรกที่ว่ายังไม่ขยับไปไหนนะครับ ก็คือขนาดเราเดินหรือรู้สึกว่า มีการส่งมีการดีดนะครับ ของรองเท้าครับเนี่ยลักษณะเหมือนปุ๊บพอลักษณะเหมือนตรงเนี้ยมีการดีดเลย เห็นได้ชัดเลยครับ ตั้งแต่การเดินนะครับ นี่คือเห็นได้ชัดเลย
แรงมากแรงมากแต่กล้องตามไม่ทันเลย แต่กล้องยังมีแปะอยู่เลยครับผม <laughs> เป็นไงบ้างพี่หนึ่ง
มีความแน่นครับแน่นแล้วก็ดีดส่งเมื่อกี้ผมลองวิ่ง pace 357เอ้ย355
ครับ
feel รู้สึกเหมือนกับผมวิ่ง 430 ครับความมันชัดเจนขนาดนั้นเลยครับรู้สึกว่าเราไม่เหนื่อยรู้สึกว่า feel มันไหลไปเรื่อยครับดูนาฬิกา 355อุ้ยตกใจ feel ดีมากครับ Edge เยี่ยมครับดีดเด้งส่งมีความแน่นของโฟมแหลมครับ
ถ้าสมมุติว่าให้คะแนนความประทับใจนะ
ความประทับใจ
คือความประทับใจแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่เราประทับใจเต็ม10ให้เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ครับ
ครับตอนนี้
ให้11
ให้11เลย
ครับ
โอ้โห
เดี๋ยวเจอนะครับ
ไม่รู้ว่าพี่หนึ่งเขาจะหลอกขายของเราหรือเปล่านะครับ ตอนนี้นะครับมาถึงคิวพี่ Run to Paradise แล้วนะครับ ดับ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 โอ้ตอนนี้มีแต่รองเท้าเขียวๆนะครับ
กลิ่นใหม่แม่งแบบ กลิ่นยางแม่ง
First impression คือกลิ่นใช่ไหมพี่
เฮ้ยกลิ่นมันคือจริงๆถ้าใครจำกลิ่นเดิมได้อะกลิ่นของไอ้ Sky ทีแรกของไอ้คราวที่แล้วอะนะ
ครับ
พอเป็น Sky Plus กลิ่นยังกลิ่นเดิมอยู่ครับ
อ๋อยังคงกลิ่นไว้ น่าจะเป็นกลิ่น
กลิ่นยัง
upper ไหมพี่กลิ่น material upper ปะ
น่าจะกลิ่น material ของ upper มากกว่า
พี่นี่มีประสบการณ์ลองรองเท้าเยอะโชกโชนนะครับ หลากหลายแบรนด์หลากหลายรุ่น
ขอ
ครับ
jog เบาๆก่อนแล้วเดี๋ยววนรอบนี้น่าจะช่วงอัดช่วงประมาณ200อ่ะช่วงผ่าน
คือจะลอง test หลายๆ pace ด้วย
เดี๋ยวลองเบาๆก่อน
นี่ครับคนที่เชื่อว่าการที่เป็นคนขายรองเท้าต้องมีรองเท้าเยอะๆเขามาขายเพราะเขาอยากมีรองเท้าเยอะๆนะครับ
ใช่เชื่อแม่งคือเรื่องจริง
นี่ ไปแล้วครับ ยังไงพี่
วิ่งช้าไม่ได้
เฮ้ยขาเลย
แม่งมา feel เดิมอีกแล้วมัน วิ่งช้าแล้วมันไม่ชินอ่ะ
อ่า
คือมันเป็นรองเท้าที่เหมือนกับว่าพอเหยียบ คือมันต้องไปอ่ะ
อ่า
คือเราพอเราไปดึงในเพจที่มันแบบ เพจ jog อื่นๆช้าๆ
ครับ
คือโอเครอบขามันมาแต่ถามว่ามัน แม่งเหมือนบังคับให้แม่งต้องไปเรื่อยๆอ่ะ
อ่า
คือมันพุ่งแบบ ม้วนแล้วไปม้วนแล้วไปตัวนี้เอใช่ไหม
เอชครับพี่ โอ้ย
เฮ้ยมัน
มันทำให้เราเหนื่อยอีกแล้ว
แม่งเป็นรองเท้าที่ทำให้เหนื่อยแต่ นิดนึงนะคือ
ยังไงครับพี่
พี่ว่าถ้าพี่ผูกคือเชือกคือต้อง runner loop อ่ะ
ต้อง
มีความรู้สึกว่ามันคล้ายหลุดนิดนึง
เดี๋ยวดูนะ
มีความคล้ายหลุดนิดนึง
ไหน
น่าต้องผูกอีกรูนึง
ลองกระดกส้นให้ดูหน่อยพี่
อันนี้ไม่อันนี้คือได้แหละแต่ถามว่าเวลามันวิ่งแล้วมันมีความรู้สึกว่ามันนิดนึงอ่ะ
อ๋อ
เออ
ต้องผูกรูสุดท้ายเนาะ
เออ
โอเคแนะนำ
แต่หน้ากว้างแน่นอ่ะ คือลงถ้าลงหน้าเท้าแล้วรู้สึกว่ามันค่อนข้าง stable นะมันมั่นคงดี
ฟิตกับลูกเท้าคือชอบ
ใช่ใช่ใช่
แล้วถ้าให้เรื่องของความรู้สึกความประทับใจเต็ม10พี่ให้เท่าไหร่ถ้าเทียบกับรองเท้าหลายรุ่นที่พี่ลองมาไม่ได้ว่าดีไม่ดีเร็วไม่เร็วนะความประทับใจแบบจับต้องไม่ได้เลยประทับใจ
โอ้โหประทับใจเหรอให้9เลย
9เลยนะ
เออเพราะว่าเอาจริงๆคือลอง Edge ตัวแรกมาแล้ว
ครับ
คือแม่งลืมตัวนั้นไปเอาจริงๆตัวนี้ตอบได้ใช่ไหมว่า feel มันมีความคล้ายกับไอตัว Vaporfly Next Percent เออคือได้ feel นั้นเลยอ่ะคือแต่เฮ้ยว่าได้อ่ะได้เท่ากันอ่ะคือจริงๆนะกับ Next Percent อ่ะว่าแม่งได้ว่ะ
โอ้ยสุดยอดเฮ้ยไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังคือลืม Edge ตัวเก่าใครใช้ Edge ตัวเก่าแล้วลืมไปเลยมันไม่เหมือนเลย
ไม่เหมือนเลยนะ
ไม่เหมือนเลย
โอเคสวัสดีครับกลับมาแล้วนะครับหลังจากที่เราไปวิ่งเสียเหงื่อเสียเกลือแร่ให้กับเจ้ารองเท้าคู่นี้ ASICS Metaspeed Edge Plus นะครับผมโอ้โหอย่างเหนื่อยเคาะไป12 โลเพส 4.01 นะครับพอได้ feeling แล้วเรา unbox ที่สนามแล้วเราก็เอาไปใส่วิ่งทันทีหลังจากแกะกล่องเลยนะครับสดๆร้อนๆนวดกันตรงนั้นเลยนะครับเราจะมาขยี้ให้ฟังกันนะครับว่าสเปคเจ้าตัวนี้เป็นยังไงแล้วก็ผลที่มันมีกับการวิ่งของเราเนี่ยมันช่วยได้ยังไงนะครับเดี๋ยวไปติดตามฟังกันเลยครับ มาเริ่มกันที่สเปคของรองเท้าก่อนนะครับตัวนี้เนี่ยคือมันเป็นรุ่นที่2แล้วแหละเป็น Edge Plus นะครับเทียบกับตัวแรกที่ออกมาก่อนหน้านี้นี่คือ Edge ตัวแรกนะครับผมสีสันสดใสเหมือนกันเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้เขียวเหนียวซับนี่เตะตาเตะใจมากนะครับด้วยสีแล้วคือแบบดูซิ่งอ่ะดูซิ่งเราเรียกกันเล่นๆว่าน้องงูเขียวนะครับน้องงูเขียวตัวนี้นะครับมาดูสเปคก่อนเลยอันแรกเริ่มจากผ้า upper นะครับผ้า upper เนี่ยจะ ค่อนข้างคล้ายคลึงเรียกว่าเหมือนเลยกับตัวแรกก็ได้นะครับ นี่ก็คือเป็นผ้า Engineer Mesh ของ ASICS นะครับ มันจะออกแนวแค่แบบ feeling แบบพลาสติกพลาสติกนิดนึง แต่ว่าเขาบอกว่าในตัวที่2เนี่ยมีความยืดหยุ่นมากกว่าตัวแรก ตัวแรกเนี่ยมีหลายๆคนที่ใส่ไปวิ่งแล้ว รู้สึกว่ามันแบบมันเสียดสีเท้าอ่ะมันกับมันเป็นแบบพลาสติกไปนิดนึงอ่ะมันมีบาด แต่ตัวนี้เขาบอกว่ามันนุ่มขึ้นนะครับ แล้วก็มีความยืดหยุ่นมากกว่าเดิมนะครับผม พอบอกหน้าผ้ายืดแล้วมาดูเรื่องของรูปทรงรองเท้าบ้างนะครับ นี่คือไซส์เดียวกันที่ไซส์7ครึ่งนะครับที่ผมเอามาจากที่ร้าน Run to Paradise นะครับเขาบอกว่าตัวที่2เนี่ยก็จะมีหน้าเท้ากว้างขึ้นด้วยก็คือใส่สบาย บางคนเนี่ยเวลาใส่รุ่นแรกไม่ว่าจะเป็น Edge หรือ Sky นะครับต้องบวกไซส์ up ขึ้นไปจากไซส์ปกติอีกครึ่งไซส์แต่ตัวนี้เนี่ยประชากรที่ได้ไปลองที่ผมได้พูดคุยมาเนี่ยนะครับกับที่ผมได้ลองอ่าน review ในอินเทอร์เน็ตดูเนี่ยประมาณ 70%บอกว่าไม่ต้อง up size นะครับเป็น true to size หรือว่าตรงกับไซส์เท้าของเรานั่นเองนะครับซึ่งหลังจากที่ลองผมก็เชื่อว่าจริงนะครับเพราะอย่างตัวเนี้ยตอนที่ผมเคยลองครั้งแรกเนี่ย ผมต้องบวกไซส์ไป 0.5 แต่ตัวนี้เนี่ยผมใส่ 9.5 ตรงไซส์ผมได้เลยนะครับผมต่อมาเป็นเรื่องของเชือกรองเท้า นี่นะครับให้ดูความแตกต่างนะครับ ตัวแรกเนี่ยจะเป็นออกแนวแบบ traditional shoelace หรือว่าเชือกแบบทั่วๆไปออกแนวผ้าๆหน่อยนะครับแต่รุ่นนี้นี่เขาใส่เทคโนโลยีมานะครับให้มันมีความหยักหยักคล้ายๆ Alpha Fly นะครับเชื่อว่ามันจะช่วยให้แบบมันล็อกแน่นขึ้นล็อกดีขึ้นแบบไม่หลุดนะครับแต่ผมผูกไปทบเดียวตอนวิ่ง 12 กิโลช่วงโลท้ายๆอ่ะมีหลุดอยู่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะให้ดีให้ชัวร์ๆยังไงก็ผูกทับ 2 ทบดีกว่านะครับผม เชือกรองเท้าแล้วต่อมาลิ้นนี่ลิ้นก็ ปกติเลยตามสไตล์รองเท้า racing บางๆเบาๆนะครับก็จะเหมือนรุ่นแรกเลยนะครับผมแต่ว่าเนี่ยพอเราจับอย่างเงี้ยปุ๊บอะรู้สึกว่าลิ้นของตัวที่2มันนิ่มกว่านิดนึงนะครับเหมือนกับไม่รู้ว่าปรับปรุงเพื่อเพิ่มความสบายหรือเปล่าหรือว่าผมแบบเผลอของใหม่แล้ว feel good ไปเอง <laughs> นะครับ ต่อมานะครับจะเป็นเรื่องของ heel counter นะครับ จับดูตรงนี้มันจะรู้สึกว่าเป็นกรอบโครงแข็งๆนิดนึงแต่บีบได้นะครับเพราะฉะนั้นก็คือช่วยประคองข้อเท้าแหละแต่ว่าผมว่ามันไม่ได้ support คนที่เท้าล้มหรือว่าคนที่ต้องการแบบ support ช่วงส้นเท้าแบบหนาๆมากอะไรเงี้ยมันจะไม่ได้นะครับผมก็ตามสไตล์รองเท้า racing อะเนาะต่อมานะครับเป็นส่วนของพระเอกของงานนี้เลยนะครับนั่นก็คือเจ้า midsole หรือโฟมชั้นกลางตรงนี้นะครับนี่ โฟมที่เขาใช้คือ FlyteFoam Turbo นะครับซึ่งเป็นโฟมที่เป็นสุดยอดเทคโนโลยีของ ASICS ตัวสูงสุดแล้วตอนนี้นะครับหรือว่าเรียกว่า super foam นั่นเองตัวนี้เนี่ยเทียบกับตัวเก่านะครับจะเห็นได้ว่ามีปริมาตรความหนาของโฟมเยอะขึ้นนะครับเขาบอกว่าเขาใช้ปริมาณเนื้อโฟมมากกว่าเดิมถึง 16% เลยทีเดียวนะครับดูได้เลยครับตั้งแต่ stack height หรือว่าความสูงของเท้าเนี่ยก็มากขึ้นนะครับตัวนี้เนี่ยส้นเท้าสูง 39 มิลข้างหน้า 31 มิลมี drop 8นะครับผมนี่โฟมที่มันเยอะขึ้นก็ส่วนใหญ่ก็มาอยู่ตรงแถวช่วง forefoot ด้านหน้าตรงนี้นะครับต่อมาส่วนท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องของ Outsole หรือยางใต้พื้นรองเท้านะครับ เป็นยางที่เรียกว่า ASICS Grip นะครับ ตัวนี้เนี่ยทนมากๆ อย่างในรุ่นแรกเนี่ยเพื่อนผมใช้ไปประมาณ 400-500 กิโลอะยังแบบสึกน้อยมากสึกน้อยมาก ถือว่าแบบทนคุ้มค่ากับราคาของรองเท้าจริงๆนะครับ ใช้ได้นาน เพราะว่ารองเท้าส่วนใหญ่ที่เป็น supershoes เนี่ยราคาสูง แต่ว่าใช้แป๊บเดียวแล้วแบบโฟมไปแล้วข้างบนยังดูดีอยู่เงี้ย อันนี้ก็เสียดาย แต่ตัวนี้ผมเชื่อว่าความคุ้มค่ากับระยะเวลาการใช้งานเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ สิ่งที่แตกต่างกันกับรุ่นแรกนะครับ ก็คือจะเห็นได้ว่าเขาตัดส่วนตรงนี้ที่แหว่งๆตรงนี้ออกไปนะครับ เพราะเขารู้สึกว่านักวิ่งไม่ได้ลงเท้าไม่ได้ใช้ตรงนี้นะครับ เขาก็ตัดตรงนี้ออกไปเพื่อลดน้ำหนักของรองเท้าด้วยนะครับ แล้วก็ตัดส่วนที่ไม่จำเป็นออกอะส่วนยางด้านในนะครับอาจเห็นว่าสีมันแตกต่างกันออกไปนะครับ ผมคิดว่าตรงนี้เป็นยางคนละชนิดกันนะครับ เพราะเนี่ยลูบๆดูรู้สึกว่าความหนืดความอะไรเงี้ย feeling มันคนละแบบกัน แต่ว่ายังรู้สึกว่ามันทนอยู่นะครับผม และต่อมาที่แตกต่างก็คือด้านนอกตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะมีการแบบเข้ามา support ด้านในรองเท้ามากขึ้นนะครับ แล้วก็มีรูโดนัทตรงกลางนะครับ ตัวแรกกับ Edge Plus เนี่ยมีความแตกต่างอย่างนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วตัว Edge Plus กับ Sky Plus ก็ต่างกันนะครับ ถ้าดูดีๆ ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นได้ว่าตัว Sky Plus เนี่ยไม่มีโดนัทตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นเพราะอะไร ผมเชื่อว่ามันเป็นเรื่องของการดีไซน์ละ อันนี้จะเป็นเรื่องของการเปรียบเทียบระหว่าง Edge กับ Sky ละSky เนี่ยมันเป็นรองเท้าที่เขาเน้นเรื่องของการลงหน้าเท้าแล้วให้มันเด้ง เอาความยาวก้าวเนาะให้มันดึงออกไปสำหรับสายดึง สายชอบแบบเหยียบแล้วก็ก้าวยาวๆลอยในอากาศนานๆนะครับ คนที่ลงเท้าแบบนี้ส่วนใหญ่จะลงหน้าเท้า ส้นเท้าเนี่ยมันจะโดนน้อยมากเพราะฉะนั้นเขาเลยอาจจะไม่ได้ให้ลึกเข้ามามาก ในบริเวณส้นเท้า แต่ว่าพอเป็นตัว Edge อะ Edge เนี่ยเขาเน้นทำรอบขาใช่ไหมแบบว่าโค้งมากๆ โค้งปุ๊บไหลไปทำรอบขา แล้วการที่เราทำรอบขาเยอะเนี่ยขามันควง มันก็มีโอกาสที่จะลงแบบส้นเท้าได้เยอะกว่า อันนี้คือที่ผมคิดเองนะมันก็เลยมีดีไซน์เนี้ยที่มันเป็นส่วนเพิ่มเติมขึ้นมานะครับผม โอเค เราพูดถึงสเปคของเจ้ารองเท้า Metaspeed Edge Plus ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวอาจจะมีแถมเนื้อหาเปรียบเทียบกับ Sky ให้ดูนิดนึงแล้วกันนะครับ Sky เนี่ยผมยังไม่ได้ลอง แต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ย ดูจากทรงดูจากต่างๆเนี่ยนะครับ นี่จะเห็นได้ว่า Sky เนี่ยมันมีความเป็นก้อนโฟมตรงนี้เยอะกว่ามากนะครับ Sky ตัวนี้มีโฟมมากกว่า Sky ตัวที่แล้ว 4% นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมยังไม่ได้ใส่ลองวิ่ง แต่ว่าใส่ลองแบบเหยียบเหยียบจ๊อกจ๊อกเอาในร้านอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่า feeling แรกที่ใส่เข้าไปรู้สึกว่าตรงนี้มันมีก้อนนุ่มๆอยู่ด้านหน้าเท้าเนี่ย มันจะ feel แบบเหมือนมีก้อนเมฆนุ่มๆเลยอะอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งแตกต่างจากตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยใส่ไปปุ๊บรู้สึกว่าเป็นความรู้สึกที่เข้าถึงได้ง่ายกว่า ตัวนี้มันจะแปลกๆนิดนึง ถ้าเคยใส่ครั้งแรก ถ้าคนที่ไม่เคยใส่แบบ supershoes หรือว่า Alphafly อะไรเงี้ยมาก่อนนะครับ แต่ตัวนี้มันจะเป็นแบบเข้าถึงง่ายอ่ะมัน feel ได้แบบรองเท้าทั่วไปมากกว่านะครับ แล้วก็ความแตกต่างอีกอันนึงคือว่าตัว Edge เนี่ยมันจะกลิ้งเยอะกว่า เทน้ำหนักไปข้างหน้านิดนึงเนี่ยมันพร้อมที่จะกลิ้งพลิกไปเลยนะครับ จบไปแล้วนะครับกับการ review สเปคสัดส่วนต่างๆของเจ้า Metaspeed Edge Plus ตัวนี้ ต่อไปจะเป็นเรื่องของการ review การใช้งานจริงนะครับผม ต้องบอกก่อนเลยว่าวันแรกที่ผมได้เอาลองใส่ แล้วก็ทดลองดูในร้านก็คือไม่ได้วิ่งจริงนะครับ ผมว้าวกับตัว Sky มากกว่า ด้วยความที่โฟมตรงนี้มันหนาทำให้รู้สึกเหมือนกับว่ามันมีตัว cushion ตัวช่วย คือหนานุ่มอ่ะมันต้องเด้งดีใช่ไหมผมก็เลยประทับใจกับตัวนี้มากกว่า ตัวนี้เนี่ยผมเฉยๆในเรื่องของความโฟม เพราะว่าผมรู้สึกว่าเวลากระโดดยืนอยู่กับที่อย่างเงี้ยมันยังมีความรู้สึกที่แบบเท้าถึงพื้นอ่ะแล้วพอเท้าถึงพื้นมันก็จะทำให้เรานึกภาพถึง racing flat ซึ่ง racing flat มันจะใช้ขาเราเต็มๆในการวิ่งมันจะไม่ค่อยได้แบบใช้อุปกรณ์ในการช่วยเท่าไหร่นะครับ เพราะ Edge เนี่ยเขาเน้นเรื่องของการทำรอบขาเนี่ยถ้าเทียบตัวแรกเนี่ยถึงพื้นเต็มๆนะครับเหมือน racing flat ที่มี support จากโฟมไม่ให้กระแทกแรงเกินไป แต่ตัวนี้เนี่ยพอได้ไปใส่ลองจริงนะครับประทับใจขึ้นเยอะ อยากจะบอกว่าว้าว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 นะครับผมไปใส่ลองเนี่ยใส่ jog ก่อน ตอน jog เนี่ยยังไม่รู้สึกอะไรมากรู้สึกแค่มันไหลมันโค้งมันกลิ้ง jog pace 5ครึ่ง pace 6เนี่ยมันกลิ้ง แต่ว่าในใจแอบสงสัยนิดนึงว่าเฮ้ยมันจะดีจริงหรือเปล่า มันจะช่วยให้ประสิทธิภาพการวิ่งของเราเนี่ยดีขึ้นจริงหรือเปล่า กับการที่เราใส่ supershoes ถ้าเขาเรียกว่า supershoes มันต้องทำให้เราวิ่งดีขึ้น แต่พอ jog อ่ะยังไม่รู้สึกอะไรมาก เพราะฉะนั้นผมก็เลยเอาไปลง tempo 12 กิโลหลังจาก warm เสร็จนะครับ ผลเป็นไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ติ้งนี่ครับนี่คือผลการวิ่งของผมนะครับ วิ่งไป 12 กิโลที่ pace 4.01 นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาผลการวิ่งที่วิ่ง tempo 12 กิโลเหมือนกัน ด้วยรองเท้าอีกคู่หนึ่งที่วิ่ง 1 สัปดาห์ก่อนหน้านั้นมาให้ดูนะครับ ติ้งนี่นะครับผมวิ่ง 12 กิโลเหมือนกันที่ pace 4.11 นะครับ มาดูแล้ว heart rate เนี่ยค่อนข้างจะสูสีกันนะครับต่างกันแค่1 beat per minute นะครับ แต่สิ่งที่มันต่างกันคืออะไร คือ pace นะครับ ต่างกันกิโล10 วิเลยทีเดียวนะครับผม นี่ของจริงนะครับผม ถามว่ามันเป็นของจริงได้ยังไงนะครับ ไปดูกันที่stat ต่อไปนะครับ ปิ้ง นี่นะครับ เอามาให้ดูนะครับ จะเห็นได้ว่า heart rate เนี่ยของการวิ่งทั้ง2 session เนี่ยค่อนข้างจะใกล้เคียงกันมากนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ต่างกันอย่างชัดเจนเลยคือเรื่องของรอบขาและระยะก้าวนะครับ รอบขาของผมเนี่ยน้อยกว่าเดิมอยู่2 step per minute นะครับ ก็คือ174 เทียบกับ 176 นะครับรอบขาน้อยลงนิดนึง แต่ว่าไม่ได้แตกต่างมาก แต่สิ่งที่แตกต่างมากนะครับ ในแง่ของความเร็วที่เพิ่มขึ้นก็คือเรื่องของระยะก้าวระยะก้าวตัวนี้เนี่ย 142 เซนเทียบกับรองเท้าอีกคู่หนึ่งที่ 136 เซนนะครับ ต่างกัน 1 ก้าว 6 เซนเลยทีเดียวนะครับ 109 ก็ 6 เมตร นั่นเลยไม่แปลกว่าทำไม pace มันเลยออกมาห่างกันเยอะที่ 401 กับ 411 นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยผมสรุปจากการใช้งานของตัวเองเนี่ยทำให้รู้สึกว่ารองเท้าคู่นี้เนี่ยสำหรับผมนะเป็นรองเท้าที่มี 2 เกียร์ คือรอบขา ก็ทำได้เพราะว่าเวลาแตะลงปุ๊บอะถ้าเราอยากคุมรอบขาเนี่ยมันช่วยให้การควงเนี่ยควงได้ง่ายมาก ถ้าเราอยากจะเพิ่มความยาวก้าวมันก็เพียงพอกับการที่เราจะทำความยาวก้าวได้ เพราะว่าตลอดการวิ่ง 12 กิโลของผมเนี่ยผมไม่ได้วิ่งแบบคงที่ตลอดผมพยายามจะทดสอบรองเท้า ก็เลยวิ่งให้มันแตกต่างกัน ในช่วงแรกเนี่ยวิ่งด้วยรอบขาหน่อย แต่พอช่วงหลังที่ heart rate มันเริ่มแบบเริ่มเหนื่อยขึ้นมา ผมก็จะลองวิ่งด้วยความยาวก้าวเพราะสำหรับตัวผมเวลาวิ่งด้วยความยาวก้าวเนี่ยจะรู้สึกว่าตัวเองเหนื่อยน้อยกว่าวิ่งด้วยรอบขานะครับพอลองถีบตัวเองให้ก้าวยาวขึ้นเงี้ยโฟมตัวนี้มันส่งจริง รู้สึกว่าเฮ้ยมันช่วยส่งอ่ะมันแบบถ้าพูดตรงๆเลยคือแบบก็ถ้าเทียบกับรองเท้า Racing Flat ก็โกงอะครับโกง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 คือมันมี 2 เกียร์ให้เลือกใช้ได้ แล้วถ้าตอนที่เราขาล้าๆช่วงท้ายๆโล10โล11โล12เนี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากคุมรอบขาแล้วเพราะเราขาหน้าขามันล้า มันก้าวไม่ค่อยออก มันก็กลับมาคุมรอบขาได้เหมือนเดิมทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยประทับใจมากกับตัวนี้ คือถ้าเทียบกับ รุ่นแรกรุ่นแรกคือ Racing Flat เน้นไหลเน้นกลิ้งเอารอบขาอย่างเดียว ปัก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 แต่ตัวนี้เนี่ยมันมี 2 เกียร์ มันใช้โฟมเนี่ยในการถีบตัว อาจจะไม่เด้งยาวก้าวไกลเท่ากับ Sky แต่ว่ามันมีรอบขาให้เราเลือกเล่นได้ด้วยนะครับผม แต่ตอนนี้ผมยังไม่กล้าเปรียบเทียบกับตัว Sky เพราะว่าอะไร เพราะผมยังไม่ได้เอาไปลองใส่วิ่งจริงๆนะครับ แต่ว่าถ้าดูจากสเปคจากที่อ่าน review มาแล้วเนี่ยเขาจะเน้นเรื่องของความยาวก้าวแล้วก็ ในเรื่องของความมั่นคงเนี่ย Sky ก็จะมีน้อยกว่า Edge นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัว Edge เนี่ยแผ่นคาร์บอนเขานะครับ นี่ อยู่ข้างล่างนะครับ อยู่ติดกับข้างล่างมากกว่านะครับ โค้งลงล่าง แต่ตัว Sky เนี่ยแผ่นคาร์บอนจะอยู่ใกล้กับเท้าเรามากกว่านะครับ อยู่ข้างบนนี้นะครับ การที่แผ่นคาร์บอนอยู่ใกล้ฝ่าเท้าเนี่ยแปลว่าโฟมตรงนี้มันมีโอกาสที่เนี่ยจะดิ้นได้นะครับ ยิ่งถ้าคนที่แบบอาจจะวิ่งยังไม่ได้แข็งแรงมาก การลงเท้ายังไม่ได้แบบมั่นคงนะครับ มันอาจจะมีการดิ้นได้ แต่ตัวนี้เนี่ย มั่นคงไม่ดิ้นแน่นอนเพราะแผ่นคาร์บอนเนี่ยอยู่แทบจะเกือบติดพื้นแล้วนะครับ ลงถึงปุ๊บปักมั่นคงนะครับ โฟมก็ช่วยส่งได้ สรุปเลยประทับใจมากนะครับ ประทับใจในแง่ของเรื่องของการสวมใส่นะครับ รู้สึกว่า รูปลักษณ์เนี่ย fitting เข้าเท้าดี เข้าเท้าดีไม่ต้องเพิ่มไซส์ตรงไซส์สำหรับผมนะ performance ออกมาดี วิ่งได้เร็วกว่าเดิมถึง 10 วินาทีต่อกิโลที่ heart rate เท่าเดิม ความเหนื่อยหลังจากการซ้อมยัง feel good ยัง feel สดอยู่นะครับ ถือว่าประทับใจผ่านเลยครับ ถ้าให้คะแนนเต็ม 10 ถามว่าผมให้เท่าไหร่ ให้เป็น overall ความประทับใจนะครับ ผมให้อยู่ที่ 9.5 เลยนะครับ 9.5 เลย ชอบใส่แข่งได้ กล้าไปวัดกับคนอื่นนะคู่เนี้ยนะครับ เฮ้ย ไปวัดทำไมไม่ได้ไปทำบุญพามพาม นะครับ ตัวนี้ใส่แล้วรู้สึกว่าไม่เสียเปรียบใส่แข่งได้ทำเวลาได้กล้าเอาไปทำ PB นะครับ โอเคครับ นั่นก็คือความรู้สึกหลังจากที่ผมได้ใส่ ASICS Metaspeed Edge เป็นครั้งแรกนะครับ กับการวิ่ง Tempo 12 กิโล คือไกลๆเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าโฟมตัวนี้มันต้องนวด แล้วมันจะดีขึ้นกว่านี้อีกไหม หรือมันจะแตกต่างยังไง มันจะใช้ได้ระยะเท่าไหร่นะครับ แต่ผมค่อนข้างมั่นใจว่าตัวนี้ 500 กิโล up ยังสวยงามอยู่นะครับ โดยเฉพาะตัวพื้นเอาโซตรงนี้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง คิดเห็นเหมือนกัน คิดเห็นต่างยังไง ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับผม แล้วเรามาแชร์กันนะครับ แลกเปลี่ยนกันกับการใช้รองเท้าสายซิ่งคู่ใหม่จาก ASICS from Japan นะครับผม โอเคครับผม ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมช่อง Run Way รันไหวถ้าใจถึงนะครับผม ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย